พาเป็ดน้อยเข้ารัง <laughs> แต่ละวัน อยากเดินเอง เหลือเกิน หยุดทำไมอะลูก มาเร็ว ไปเร็ว มายุดไปถึงโน่นแล้วเร็วๆ เดินให้ทันมารู้จะ งอนอีกแล้ว งอนอีกแล้ว ไปเร็ว แล้วก็วันนี้คุณแม่ก็จะทำสันคอหมูนะคะ อบผงกะหรี่นะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ เป็นอาหารของชาวเดนิชนะคะ ตอนนี้แอนก็กำลังจะอุ่นกระทะเพื่อที่จะเอาหมูลงไปรวนให้สุกนะคะ แล้วก็รอคุณพ่อกลับมาจากซื้อกับข้าวนะคะ ขาดผักบางอย่างนะคะ ที่เราจะเอาไปผสมลงในผัดผงกะหรี่ด้วยนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ เราจะเอาหมูลงทีละชิ้นนะคะ เลี้ยงไฟอ่อนๆไว้ แค่รวนให้สุกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาไปอบอีกรอบหนึ่ง เสียงอาจจะดังหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นเสียงเครื่องดูดควันนะคะ ตอนนี้หมูก็เริ่มสุกบางส่วนแล้วนะคะ หลังจากที่รวนสันคอหมูเสร็จเรียบร้อยนะคะ แอนก็จะตักไปพักไว้ในถาดสีขาวแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะได้นำส่วนผสมอย่างอื่นใส่ลงไปทั้งหมดแล้วก็จะนำไปอบพร้อมกันนะคะ ขั้นตอนต่อไปแอนก็จะรวนเบคอนนะคะ พอให้สุกแล้วก็ เมื่อเสร็จแล้วก็จะนำลงมาพักไว้ที่เดียวกันกับสันคอหมูนะคะ ตอนนี้ก็กำลังรวนหอมใหญ่หั่น ละเอียดนะคะ ขั้นตอนนี้ก็จะเอา ไส้กรอกค็อกเทลลงไปผัดด้วยนะคะทุกคน พอผัดทุกอย่างเข้ากันแล้วแอนก็จะเอามาพักไว้กับถาดที่จะลงเข้าไปในเตาอบนะคะ ต่อไปก็ผัดผักสามสีนะคะ ก็จะมี พริกสามสี มีเห็ด เขาเรียกอะไรอะ แชมปิญองภาษาไทยเรียกว่าอะไรอะ แล้วก็จะมี ต้นหอมญี่ปุ่นนะคะ ก็จะผัดไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ขั้นตอนนี้แอนก็จะใส่ผงกะหรี่ลงไปด้วยนะคะ เพื่อให้มันเป็นสีเหลืองเนาะ ใส่เยอะหน่อย เดี๋ยวจะไม่ออกสี แอนก็จะใส่ มะเขือเทศหั่นละเอียดสับละเอียดนะคะ แล้วก็เป็นตัว ที่นี่ก็เรียกว่า concentrate ซอสมะเขือเทศนะคะ ก็คือซอสมะเขือเทศเข้มข้นนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ พอใส่ทุกอย่างเข้าด้วยกันก็จะคนไปเรื่อยๆนะคะ สุดท้ายแอนก็จะใส่นมข้นนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า เมื่อคนทุกอย่างเข้ากันแล้วหน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วแอนก็จะ เอาไปเทลงใส่ถาดที่ วางเนื้อหมูพักเนื้อหมูพักเครื่องต่างๆไว้แล้วนะคะ แล้วก็จะ เข้าใส่ในตู้อบ เตาอบนะคะ ประมาณ 20 นาที เมื่อเททุกอย่างลงในถาดอบเรียบร้อยก็จะนำเข้าเตาอบนะคะ ประมาณ 15-20 นาทีนะคะ มาดูกันค่ะ
Der er ikke chili.
เสร็จแล้วค่ะทุกคนหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ
Ja, det er mad.
ภาษาเดนิชเรียกว่า Mørbrad i fad ภาษาไทยน่าจะแปลว่า
Ja, det er mad. Er det grydelapper?
สันคอหมูอบผงกะหรี่นะคะทุกค
Det hedder en karklud.
น
Hvad?
ทานข้าวก่อนนะคะทุกคนไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
Gå lige op og finde nogle grydelapper, to stykker.
อร่อยไหมคะผู้สาว อร่อยไหมคะ อร่อยเหรอคะ โอเคค่ะ
Mere? Vil du have en pølse også? Og sådan der.
ป๊าป๊าอร่อยไหมคะ
Er noget krop?
ป๊าป๊ายังไม่ได้ทานเลยต้องป้อนลูกก่อน
Mere.